สวัสดีค่ะ เราจะมาแกะกล่องสุ่มพัดลมกันนะคะ ใครเคยทำบ้างคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะคือพัดลมที่เรากันจะได้กันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะทุกคน เป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวอะไรนะคะ ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ จะมาแกะกันเลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อันนี้ทำเองเลยนะคะ อันนี้ถ้าใครไปหาซื้อไม่มีนะคะ อันนี้ต้องเราทำเองเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น Secret นะคะ Secret ก็จะเป็นน้องหน้ากล่องเลยนะคะ เป็นอันนี้นะคะ จะเป็นแบบห้อยคอนะคะ ไม่ต้องถือเลย มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวน้อง Secret หรือเปล่า คือตอนนี้เราอยากได้น้องแบบดอกไม้กับน้อง Secret นะคะ นี่นะคะดอกน้องดอกไม้ตัวนี้นะคะ กับน้อง Secret นะคะ น้อง Secret คือตัวนี้นะคะ มาเราจะมาแกะกันเลยนะคะ แกะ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  เคาะก่อนนะคะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะ ตื่นเต้นนะคะทุกคน ชุบจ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 ุบนี่ชุบ แกะแล้วทุกคนว่าอะไรไงคะ เราจะมาใช้คัตเตอร์กันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ต้องให้คู่ปกครองนะคะ แต่อันนี้คือเราเคยใช้แล้วนะคะ นะคะ เราก็จะมาตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดแบบนี้เลยนะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ตื่นเต้นเหมือนเราไหมคะทุกคน คะ เฮ้ย จะมาแกะกันเลย ปุ๊บ โอ้ทุกคนค่ะ ถุงใหญ่ที่สุดเลยทุกคนจะเต็มกล่องอยู่แล้วนะคะ จะมาหยิบออกมาเลยนะคะ จุ๊บ ว้าว อันในนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมา เอาออกไปก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคน ใหญ่มากเลยค่ะ เราขอลองจับทรงดูก่อนนะคะ ทรงมันดูแบบ อุ้ยคน นี่นะคะทุกคนเราจะมาแกะกันเลย ใจแบบไม่ไหวแล้วนะทุกคน น่ารักมาก อุ้ยผมปิวเลยอะทุกคน โอ้ยเนียนมากเลย อืม พัดลมนะคะทุกคนนี่เอาไว้ห้อยคอแบบนี้เลยนะคะ <laughs> นะคะ จบคลิปเลยค่ะ ใครอยากทำตามก็ทำตามได้นะคะ ใครอยากให้เราทำอะไรอีกนะคะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ ปุ่มเปิด ตัวนี้ ปึ๊บ เย็นมากเลยค่ะ โอ้ ตอนนี้กำลังร้อนอยู่เลยนะคะ เราก็เลยมาเปิดแอร์แทนนะคะ ปิด จบแล้วนะคะ บายบุย